ช่วงนี้หลายหม่องหลายบ่อนสภาพอากาศกันหนาวเย็นหนาวเย็นลงแล้วก็เรื่องของภัยต่างๆก็กลับมาตามมานำมื้อนี้เฮาสิมาเว้ามาจากันว่าในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีเกี่ยวกับเรื่องของสภาพอากาศที่เย็นลงแบบนี้สิมีเรื่องของการเฝ้าระวังหยังแหน่ซึ่งมื้อนี้เฮาได้รับเกียรตินะคะจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณเพิ่นสิมาเว้ามาจามาบอกกล่าวกับพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้เพิ่นนั่งอยู่ในรายการก็มีแล้วค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ว่าค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
โอ้ยตอนนี้อุบลราชธานีเฮาอากาศเย็นแห้งนะคะแล้วก็หลายคนก็บอกว่าแต่ละหม่องแต่ละบ่อนเรื่องของการรับมือเกี่ยวกับเรื่องของสภาพอากาศก็แตกต่างกันออกไป
ครับ
ก่อนสิให้ท่านผู้ว่าเว้าเรื่องของแต่ละหม่องแต่ละบ่อนนี่เพิ่นเอาเกณฑ์หยังวัดนี่อยากให้ท่านผู้ว่าเว้าให้ฟังแน่ว่าอุบลเฮาเป็นจังไดตอนนี้สถานการณ์ค่ะ
ครับต้องก่อนอื่นต้องขอบคุณคุณจิมมี่เป็นอย่างสูง และก็ที่สำคัญช่อง
ค่ะ
11 บ้านเฮาเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
ก็ดีใจนะครับที่ทางกรมประชาสัมพันธ์ โดยช่อง 11 เฮาเนี่ยล่ะเป็นสื่อเป็นสารเอาข้อมูลไปให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮานะฮะสิได้เตรียมตัวกัน
ค่ะ
จริงๆแล้วสันแนวทางของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเนี่ยก็เว้าถึงว่าช่วงเนี่ยอากาศหนาวนะครับแต่ว่าระดับหรือสิ่งที่เพิ่นสิบอกว่า เป็นภัยอย่างใดเนี่ยจังซี่
ค่ะ
อากาศเย็นเนี่ยซุมื้อเนี่ยบ้านเฮาเนี่ยคืออากาศเย็นเด้สิประมาณจัก
อืม
16 องศาฮอด 23 องศา นี่คือเขาเอิ้นอากาศเย็นนะครับแต่สันสิเริ่มลงมาอีกก็คืออากาศหนาวนี่คือ
ค่ะ
8 องศาฮอดประมาณ 16 องศานะครับแต่สันต่ำกว่า8เนี่ยคือเอิ้นว่าหนาวจัดซุมื้อนี้สถานการณ์บ้านเฮาบ่ว่าสิอุบลกะบ้านเฮาก็สิอยู่ประมาณอากาศหนาวบางมื้อ
อืม ค่ะ ค่ะ
อากาศเย็นบางมื้อนะครับนี่คือสิ่งที่บอกว่ามาตรวัดหรือโตชี้วัดว่าจังใดมันสิจังสิเกิดภัยนะครับแล้วนอกจากนั้นต้องบอกว่าต้องหนาวอีหลีนะต่ำกว่า
ค่ะ
8 องศา 3 มื้อ 3 คืนนะจังสิประกาศภัยพิบัติตามกฎหมายได้นะนี่สิ่งนำเรียนพ่อแม่พี่น้องว่าเป็นจังซี่ครับ
ค่ะ ค่ะถ้าหนาวมื้อเดียว8องศามื้อเดียวนี่ก็ยังบ่ได้นับก็ต้องมีการเฝ้าระวังเฝ้าไปเบิ่งอีกแม่นบ่ค่ะต้องต่อกัน
จ้า จ้า จ้า
นี่เพิ่นนั่งฟิงไฟอยู่แบบนี้ค่ะท่านผู้ว่าค่ะเพิ่นอยากให้ท่านผู้ว่าเว้าต่อไปอีกว่า
จ้า
ตอนนี้ในพื้นที่ของอุบลมีหม่องใดแล้วไปค่ะเข้าเงื่อนไขคะ
กะนำเรียนจังซี่ครับที่ผ่านมากรมอุตุนิยมนะเพิ่นก็เว้าเพิ่นก็จาบอกว่าบ้านเฮาที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ในลักษณะแค่หนาวนะครับหนาวนี่คือหนาวเด้อครับบ่แม่นหนาวใจเด้อครับ
ค่ะ อ๋อ
คือหนาวอีหลีก็คือประมาณจัก
<laughs> ค่ะ
16-17 องศาบ้านเฮาประมาณนี้นะมื้อนี้ก็17
อืม
องศานะครับ
ค่ะ
ก็ยังอยู่ในระดับหนาวนะครับ แต่ก็ต้องระมัดระวังเพราะว่าเพิ่นบอกแล้วว่าสิฮอดประมาณเดือนกุมภาพันธ์พุ่นเด้
โอ
มีคน้บอกว่าปีนี้หน้าหนาวสมศักดิ์ศรีอีหลี
ค่ะ
หนาวขนาดหนาวโดนหนาวนั่นนะครับ
อืม ค่ะ
ก็เกิดขึ้นก็คือบ้านเฮานะครับเฉลี่ยประมาณ 16-17 องศานะครับ
ค่ะ
จังมือวันที่ 26 27เนี่ยเขาว่าสิเริ่มเย็นลงอีกเด้สิเย็นเด้
อืม
ก็คือประมาณ 13 14 องศา
ค่ะ
นี่คือในเขตอุบลบ้านเฮา และที่สำคัญเผอิญบ้านเฮาไทยอุบลเนี่ย
ค่ะ
อยู่ริมโขงบ่ว่าสิเป็นเขมราฐนะครับ นาตาล โพธิ์ไชย ศรีเมืองใหม่ โขงเจียม
ค่ะ
หม่องนี้โอกาสที่เพิ่นสิเย็นกว่าหมู่ หนาวกว่าหมู่ เพราะว่าริมแม่น้ำโขง เช่นกัน กลุ่มอยู่ทางภูเขานะ พี่น้องป้องปายผู้มีเงินมีคำเด้
ค่ะ
ทางน้ำยืน นาจะหลวย บุณฑริกเนี่ย
ค่ะ
เพิ่นก็เป็นภูเขา เพิ่นก็สิเย็นจักหน่อย ก็พื้นที่เหล่านี้ก็เป็นพื้นที่ที่เฮาไปเฝ้าระวังก็ต้องนำเรียนว่าในช่วงนี้บ้านเฮาก็บ่ทันได้รุนแรง
ค่ะ
แต่ก็นั่นเองนะครับ ส่วนราชการนะฮะ รวมทั้งในส่วนการซ่อยเหลือจากภาคส่วนก็เข้ามา บ่ว่าสิเป็นเสื้อกันหนาว
ค่ะ
จากทีมงานเอื้อยอ้ายกาชาดนะครับ ผ้าห่มนะ จากมูลนิธิต่างๆ จากส่วนราชการต่างๆ ก็ลงไปซอยพ่อแม่พี่น้อง บ่ว่าสิเป็นทางริมโขงก็ดีทางโซนภูเขาก็ดี
ค่ะ
นี่คือสิ่งที่เฮาเตรียมการไว้ครับผม
ค่ะ พ่อผู้ว่าเพิ่นก็บอกแล้วเด้อค่ะ พี่น้องริมโขงเนาะ บางคนก็บอกว่าอากาศหนาวก็ดีเด้อค่ะผู้ว่า ผักก็งาม น้ำยืนเฮาก็ดินดี แม่นบ่ค่ะ ปลูกผักก็งาม ปลูกหยังก็ดี แต่เรื่องหนึ่งที่เฮาต้องเฝ้าระวัง แล้วก็ต้องมองให้เห็นก็คือเรื่องของอุบัติเหตุ สาธารณภัยต่างๆ แล้วก็เรื่องของสุขภาพ มื้อนี้ท่านพ่อผู้ว่าอยากบอกหยังพ่อแม่พี่น้องให้เฮาเฝ้าระวังแน่ค่ะ
ก็ต้องนำเรียนจังซี่ครับ อากาศเย็น อากาศหนาวเนี่ยเนาะ
ค่ะ
เรื่องอันแรกที่คุณจิมมี่บอกก็คือในเรื่องของการขับรถขับรา ช่วงเช้าๆ อาจสิมีหมอกมีหยังแน่
ค่ะ
ก็ระมัดระวังแน่ เน้นเปิดไฟเด้อครับพี่น้องเด้อ เปิดรถนะ เปิดไฟหน้าให้ดี เช็คไฟหน้าไฟท้าย เพราะว่ามันอันตรายหลายนะครับ ก็ค่อยๆขับนะครับ แต่ก็บ่โดน พอเลยเวลาแล้วก็พอแดดลงมามันก็เซานะแต่ว่าช่วง
ค่ะ
เอิ้นว่าช่วงบ่ทันได้ตะเว็นขึ้นเนี่ย ระวังกันนิดนึงนะครับ โดยเฉพาะพี่น้องใช้รถใช้ถนน ทั้งริมโขงก็ดี ทั้งโซนภูเขาก็ดี โซนใต้บ้านเฮาก็ฝากนิดนึง นอกจากนั้นเองการดูแลสุขภาพร่างกาย ดีใจเห็นพี่น้องผิงไฟ นี่สะท้อนถึงวิถีวัฒนธรรมของอุบลราชธานีศรีสินเด้
ค่ะ
บ้านเฮาก็ยังอุดมสมบูรณ์นะ ก็ใช้เศษวัสดุนิดๆน้อยๆ ก็มาเพื่อที่บรรเทาภัยหนาวนะครับ ก็เป็นความงดงามของพี่น้องบ้านเฮานะครับ
ค่ะ
เรื่องของสันเด็กน้อย เด็กเล็กนะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่ สันอีหยังกะดูแลนะฮะร่างกาย แต่ผมเชื่อว่าสิ่งหนึ่งบ้านเฮาสมุนไพรหลายนะ
ค่ะ
จิบอันนั้นอันนี้ ชาใบหม่อนนี่ก็ได้นะ ใบไม้ต่างๆนี่ก็ถือว่าผมว่าเป็นความงดงามเด้ ดีกว่าใช้ยาแผนปัจจุบันนะฮะ
ค่ะ
นี่คือสิ่งหนึ่งก็ดูแลเด็กเล็กกับผู้เฒ่าผู้แก่ สันมีหยังมานะ หมออนามัยเฮาก็เต็มที่เต็มใจในการดูแลพี่น้อง อสม. เข้าไปเบิ่ง นอกจากนั้นเองนะครับ บางเรื่องของพวกสัตว์ต่างๆก็ซอยกันเบิ่งนะครับบางทีอาจสิก่อให้เกิดอากาศเย็นหลายๆเนี่ย
ค่ะ
งัวควายเฮาเนี่ย พวกปากเปื่อยเท้าเปื่อยมันก็สิระบาดหลาย ก็ต้องดูแลนิดนึง แต่ว่าเอื้อยอ้ายปศุสัตว์เพิ่นก็ลง ลงเบิ่งแยงตลอดเวลานะครับ นี่คือสิ่งที่ต้องขอบคุณอีกหนึ่งที่สำคัญ
ค่ะ
หนาวแห้งมันเกิดอีหยัง
อ๋อ
ฟืนไฟ
อันนี้ต้องระวังกันก็คือเมื่อกี้ผู้ว่าบอกแล้วเนาะค่ะว่าฟิงไฟได้อ้อยไฟได้แต่ก็ต้องฟ้าวมอด <chuckles> ถูกบ่คะ
จ้ะ จ้ะ ก็ต้องระมัดระวังก็มีหลายหลายหลายเจ้าเหล่านี้ที่ไฟไหม้เฮี้ยนก็ย้อนแบบนี้มีนะทั้งโซนที่ใต้บ้านเฮาก็ระวังฟืนไฟ
อืม ค่ะ
และก็ที่สำคัญนะครับก็ขอกราบฝากเรื่องหนึ่งช่วงนี้อากาศเพราะอากาศเย็นภาษาราชการเอิ้นอากาศมันปิด มันบ่ค่อยถ่ายเท
อืม ค่ะ
พอบ่ค่อยถ่ายเทนี่ ผู้ใดจุดนะเผานะบ่ว่าสิเป็นไฮ่เป็นนาอันนี้เขาห้ามเด้ทางราชการเพิ่นประกาศห้ามแล้ว
ค่ะ
สั่นผู้ใดจุดนะคือเอิ้นตอฟางนะจุดไฮ่จุดนาเนี่ย
ค่ะ
หลวงสิเข้าไปสำรวจแล้วสิบอกว่าเจ้าอ่ะสิบ่ได้รับการดูแลในเรื่องของการชดเชยนะครับนั่นบอกว่าตั้งแต่ช่วงนี้จนฮอด 31 พฤษภาอย่าจุดอย่าเผานะไฮ่นาเพราะว่าเฮาสิเก็บเป็นข้อมูลแล้วสิบ่จ่ายเงินชดเชยเด้สันเจ้าสิชดเชยเรื่องอันนั้นเรื่องนี้ทางเกษตรสิบ่ให้ฝากให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งในเด้อว่าสิ่งเหล่านี้มันบ่ดีเพราะว่ามันสิเกิดหมอกกวดควันนะควันนี่มันเป็นพิษเป็นมะเร็งปอดและที่สำคัญพี่น้องที่อยู่นำโซนป่าโซนเขาโซนเขตอุทยานบ่ว่ากันเรื่องหากินหาอยู่เก็บหน่อไม้เก็บของป่าบ่ว่ากันแต่สิ่งหนึ่งที่ขออีหลีพี่น้องอย่าไปจุดไฟเพื่อสิไล่สัตว์จุดไฟเพื่อให้ผักหวานมันโป่งบ่เอา
ค่ะ อืมค่ะ
แนวหมู่นี้สั่นเกิดไฟป่าเข้ามามันเรียกว่าเสียหายในวงกว้างนะเสียหายร้อยไร่พันไร่บ่คุ้มดอกพ่อแม่พี่น้องหาอยู่หากินนำกันเพราะว่าสันพี่น้องเขาไปจุดแบบนี้ทางราชการสิเข้มงวดสิเข้าไปเก็บในอุทยานเอียงสิยากเด้สิ่งหนึ่งที่ต้องบอกว่าช่วงนี้อากาศเป็นจั่งซี้อากาศเย็นอย่าไปจุดไฟอย่าไปเผาป่าอย่าไปเผาไร่นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดเป็นสิ่งหนึ่งที่ลูกหลานนะครับขอกราบพ่อแม่พี่น้องอีหลีบ่แค่ว่าพ่อแม่พี่น้องไทยอุบลเด้พี่น้องอีสานบ้านเฮาทั้งหมดนะที่ฟังข่าวเบิงอยู่ตอนนี้ก็ฝากเด้อพอราชการเขาเอาจริงเอาจังนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะถ้าสมมุติว่าผู้ว่าบอกแล้วเอาเกษตรกรพ่อแม่พี่น้องเฮาเห็นแล้วซอยกันแล้วแต่คนที่ไปเห็นสมมุติว่ามีเองไปพ้อจุดจั่งซี้อยากแจ้งหน่วยงานราชการก็แจ้งมาได้ทางจังหวัดเลยแม่น้บ่ค่ะ
โอ ได้เลยครับบอกกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับบอกทางตำรวจอบต.ได้หมดหรือสิโทรศัพท์ก็ได้
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
บ่ว่าสิเป็นสายด่วนของปภ. 1784พี่น้องฟังให้ดีเด้อ
อืม ค่ะ
1784โทรมาได้เขาสิเข้าไประงับเหตุสิเข้าไปดับไฟหรือสิทางดับเพลิงก็ได้ 199 ก็ได้ นั่นหมายความว่าเกิดไฟไหม้ริมทาง
ค่ะ
เกิดไฟไหม้ป่าละเมาะ เกิดไฟไหม้เล่าใดหม่องใดเนี่ยก็แจ้งส่วนราชการหรือแจ้งทางกำนันผู้ใหญ่บ้านเฮาสิฟ้าวซอยกันไปดับเพื่อบ่ให้เกิดการเกิดมันลามนะครับ
ค่ะนะคะที่ผู้ว่าเว้าไปนี่คือช่วงอากาศหนาวอากาศปิดแบบนี้บางทีอากาศมันเป็นฝาชีครอบนะคุณผู้ชมคะซอยกันเบิ่งแยงซอยกันบ่ว่าสิเป็นเรื่องของไฟป่าไฟที่เฮาจุดต่อสร้างเขาข้าวโพดไร่อ้อยนี่เพิ่นก็มีมาตรการออกมาแล้วภาครัฐซอยกันเบิ่งแยงนะคะอยากมาถามท่านผู้ว่าต่อเนื่องนะคะเรื่องของภัยหนาวรับมืออากาศหนาวเย็นก่อนหน้านี้ท่านผู้ว่าบอกไปแล้วว่าหน่วยงานต่างๆเพิ่นก็มาซอยมาตุ่มกันนะคะแนวทางของจังหวัดอุบลราชธานีตอนนี้อาจจะยังบ่ได้เป็นภัยหนาวแต่การเตรียมความพร้อมการที่สิเข้าไปซอยเหลือเมื่อใกล้สิฮอดคำว่าภัยหนาวนี่ทางจังหวัดมีการเตรียมพร้อมจั่งใดแน่คะ
จ้า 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 กะในส่วนนี้เองนะครับเฮากะระดมแจกผ้าห่มเน้นกลับไปที่ผ้าห่มนะครับประมาณจัก
ค่ะ
5,000 ผืนก็ลงไปแล้วนะสู่อำเภอนะเฮาสิมีข้อมูลสิมีกลุ่มคล้ายๆว่ากลุ่มเปราะบางเฮาอยู่แล้วนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
กะเอาไปให้ทางฝ่ายกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือทางพี่น้องอสม.ไปแจกกลุ่มผมใส่คำว่ากลุ่มเปราะบางกลุ่มอ่อนแอเนาะเน้นกลุ่มอ่อนแอก็ให้แล้วนะครับกะผ้าห่มก็แจกไปแล้วนอกจากในส่วนของพี่น้องหมู่นี้แล้วเนี่ยในส่วนของผู้ต้องขังอยู่ในเรือนจำเฮาก็บ่ถิ่มเด้นะเด็กน้อยหรือกลุ่มต่างๆอยู่ในเรือนจำเฮาก็เอาผ้าห่มไปให้ถ้าผมจำบ่ผิดเนี่ยคุณแม่กาชาดให้ไป500ชมรมแม่บ้านมหาดไทยให้ไปอีก300นะครับแล้วก็มีผู้
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
จิตใจบุญสุนทานเขาอีกประมาณเบ็ดเสร็จประมาณ1,000 ผืนคนอยู่ในหัน
อืม
4,000 น้องจิมมี่มื้อนั้นอ้ายเอาเขาไปให้
ค่ะ เป็นจั่งใดคะ
ก็โอ้มันเย็นอีหลีมันเป็นพื้นปูนแล้วเพิ่นอยู่ในห้องแคบๆมันเย็น
เย็น อ๋อ แม่น
นะมันเย็นก็เฮาย่านเพิ่นช็อกย่านเพิ่นแบบเพราะว่ามันค่อนข้างสิมันเย็นเพราะว่าลมมันเข้านะก็เลยได้ผ้าห่มอีก1,000
อืม
ผืนก็ต้องขอบคุณผบ.เรือนจำขอบคุณทุกภาคส่วนที่เบิ่งแยงเพราะทุกคนก็คือคนไทยอยู่ใต้พระบรมโพธิสมภารคือกันบ่ว่าสิเป็นอยู่ทางริมโขงอยู่ทางภูเขาหรือในเรือนจำกับเป็นลูกในหลวงสู่คนเพราะฉะนั้นเฮาเบิ่งแยงสู่ผู้สู่คนครับ
ค่ะ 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 ค่ะหากพ่อแม่พี่น้องฟังแล้วฟังท่านผู้ว่าเว้าแล้วอยากสิสอบถามติดต่อช่องทางในการที่ให้ซอยเหลือหรือว่าผู้ใหญ่ใจดีหน่วยงานใดใจดีอยากเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในจังหวัดอุบลราชธานีในการที่เข้าไปซอยเหลือห่มใจต้านภัยหนาวแบบนี้สามารถติดต่อได้ช่องทางใดแน่ค่ะ
จ้าก็เน้นหนักก็คือทีมงานปภ.นะครับบ่ว่าสิเป็น1784ก็โทรมาว่าสิเฮามาโฮมกันหม่องใดหรือทีมงานพมจ.ก็ได้นะครับหรือทีมงานคุณแม่กาชาดก็ดีหรือที่ตัวกับผมเองก็ได้ก็พร้อมรับนะครับสิเป็นสะพานบุญสิ่งหนึ่ง
ค่ะ
การให้คือสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ ก็ต้องนำเรียนว่า สันพี่น้องบ้านเฮาเดือดร้อน ไทยอุบลเดือดร้อน สันเฮาโฮมจิตโฮมใจ นี่คือความงดงามของอุบลราชธานีครับ
ค่ะ ช่วงท้ายนี้อยากให้ท่านผู้ว่านะคะฝากถึงคนที่เบิ่งรายการอยู่พ่อแม่พี่น้องจังหวัดอุบลราชธานีและก็จังหวัดใกล้เคียงค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของการรับมือสาธารณภัยที่เกิดขึ้นค่ะเชิญค่ะ
ครับ ก็ต้องขออนุญาตกราบเรียนนะครับว่า สิ่งใดก็ตามนะบ่แม่นว่าสิเป็นเรื่องของราชการบ่แม่นเรื่องของอบตบ่แม่นเรื่องเทศบาลกำนันผู้ใหญ่บ้านบ่แม่นเด้ครับ เป็นเรื่องของพี่น้องเฮาสู่ผู้สู่คนในการดูแลชุมชน ให้ชุมชนงดงาม ให้ชุมชนน่าอยู่ต้องเกิดจากเฮาเกิดจากหัวใจของเฮาก่อนนะครับภัยพิบัติมันบ่ได้ยิ่งใหญ่กว่าสิ่งที่เกิดจากคนในบ้านเฮาชุมชนเฮาขาดความสามัคคีสันเฮามองว่าสิ่งเหล่านี้คือปัญหาของหมู่บ้านเฮาปัญหาของชุมชนเฮาภัยพิบัติอิหยังก็ตามบ่มีที่สิก้ำก่ายชุมชนเฮาได้ดอก สิ่งหนึ่งสิบอกว่าอย่าปล่อยปละละเลย แค่เสียหญ้าหน้าบ้าน แค่เก็บขยะหนึ่งชิ้นก็สำคัญแล้ว
ค่ะ
มันสิสร้างเรื่องของการเตรียมการรับมือภัยพิบัติ ก็ต้องกราบเรียนว่าต้องเกิดจากตัวเจ้าของ กลับมามองว่าหน้าบ้านเจ้าของหกลุงล่างบอการมีส่วนร่วมต่างๆในชุมชน เพราะเฮ็ดเพื่อเจ้าของเด้บ่ได้เฮ็ดเพื่อผู้ใด ลูกหลานก็กราบขอบคุณในความเมตตาที่ซอยกันเบิ่งแยงพี่น้องและที่สำคัญ NBT ช่อง 11 เฮาทำหน้าที่ดีอีหลีเพื่อพี่น้องไทยอีสานขอบคุณมากครับ
ค่ะก็ต้องโฮมใจโฮมกายซอยกันความฮักความสามัคคีกันนะคะมื้อนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณเพิ่นได้มาเว้ามาเบิ่งแยงพ่อแม่พี่น้องป่าวประกาศออกไปแล้วซอยกันนะคะมื้อนี้ต้องขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีหลายๆค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ